สบายดีพี่น้อง ทำอะไรกินจ๊ะ
ผัดเผ็ดกบครับ
ผัดเผ็ดกบ
ผัดกะเพราเนี่ยนะพี่น้องเครื่องเทศข่อยก็มีหัวจิงไข่ กระเทียม ใบมะกรูด
อืม
แค่นี้แหละพี่น้องหัวจิงไข่กระเทียมใบมะกรูดพริกแห้งพริกดิบก็ได้อันนี้เขาใส่พริกกะเหรี่ยง
เราไปดูใกล้ๆพี่น้อง
อืมคั่วให้มันสุกก่อน อืม
อืม
หอมมาไหม
เอาน้ำหยอดใช่ด้วย
อืมน้ำหยด <laughs> เดี๋ยวให้มันแห้งก็ดีกัน
จะเอาน้ำหยอดให้มันสุกนะกบมานะ
อัน เออใช่เดี๋ยว
เออ
กระเทียมหัวจิงไข่ใบมะกรูดพริกพี่น้องครับ
อืม โอเค
หอมมาก เอาพี่น้อง
เอาลงไปเลย
เขาจะให้ไทยก็น้ำหยอดจังหน่อยแล้วพี่น้องเพื่อว่าให้น้ำมันแห้งลงกัน
แม่น
พอดีเลย
กบมันก็ต้องให้น้ำมันหลายๆมันสุก
พอจีอบใบนี่ใส่ไว้
ต้องให้มันสุกกบมันไม่เหมือนเนื้อหมูเนื้อวัวนะ
อืม ใช่ นี่วันนี้จนน้ำแห้งมาวันนี้เนาะจังจังปรุงวันนี้พี่น้องแต่
แม่น อันยังบ่ปรุงอยู่สิ
ใส่แตะผงชูรสกับรสดีไว้ก่อนแต่ว่าความเข้มเนี่ยเอาที่หลัง
หอมแล้ว
<laughs> เออ
เตะดังแล้วพี่น้อง
งามพร้อมมั้แม่
อืม เอาปาดนี่ แห้งแล้วไป
แห้งแล้ว แห้งเลยพี่น้องมาเบิ่งแม่มาเบิ่งหน้าตา เอาเอาแห้งประมาณนี้เนาะ แก๊สมัน อืม อืมแห้งดีเลย
มัน เจ้าบ่ได้ใส่พริกแห้งมันเลยบ่ฉุนปานใด
เออคนใส่คนใส่บักพริกกันนั่นแม่นพริกกะเหรี่ยงแต่ว่าเผ็ดได้สีแบบนี้พี่น้องโอเคครับ
อืม นั่งลง นั่งลงนี่แหละ เอาตอนเข่า
อืม ผัดเผ็ดกบ
เป็นสาวละ เป็นวันนี้
เป็นหวัดมันนี่คุณครูไล่บอกใครเป็นหวัดไม่ต้องมาโรงเรียนก็เลยไม่ได้ไปพี่น้อง ขี้มูกออก
ขี้มูกย่อย บ้านเฮาโควิดระบาดอีกแล้ว
เพราะว่ามันมีโควิดระบาดเป็นกระยานนะพี่น้องที่ได้ใส่น้ำใส่ดังอยู่แล้ว น้องมาหน้าเป็นหวัดมาเนี่ยคุณครูไล่บอกว่าอยู่ในกลุ่มมานะใครเป็นหวัดน้องเรียนในห้องแอร์เดี๋ยวติดเพื่อนไม่ต้องมานะก็เลยบ่ไป
หลายคนได้
หลายคนเลย ได้สองสามคนเลย เป็นหวัด ยังไม่เป็นไร บ้านแม่จะปิ้งกบเป็นคนแซ่บๆ สีเหมือนนะไม่จัดจ้านเพราะมันเป็นพริกกะเหรี่ยงแต่ความเผ็ดแนวได้ อืม อืมแต่ว่าพัดเนี่ยกระดูกไป
กินยังมันวะคือหมุนอุ้ยปุ้ยเลย
อืม กับหัวมันเขาไม่เอาทิ้งเลยใช่ไหมตัดใส่มัน
ตอนมันใหญ่มากเลย
อืม
นะ
เลือกกินสิ้นแล้ว อืมขามัน
หาของข่วงปากนะ
อืม อืมอืม
ข้าว
อืมกินมัน
อืม อืมเผ็ดขนาด โอ้ย
หอมใบกะเพรา มาดูคนควายคนยำเลยเนี่ย อืม
อ่ะ
มันยำได้ก็ยำยำไม่ได้ก็ออก มันกลมแย้งกระดูกแข็ง อืม
ร้อน แซ่บปะ ฝนสิตกอีกแล้วเนาะ
อืม
ฝนตกยามมื้อแลงจังเลย
ฝนตกสัตว์เลื้อยคลานก็ออก พระเจ้ามาขุดคลองที่หน้าบ้าน ฝนมันตกมันเป็นคลองเนาะงูมาตกตรงไปมันขึ้นมาได้บัด ทำไมไปเคลียร์มันขึ้นไปหรอกโตไง
อะไร
คนในหมู่บ้านเนี่ยเราให้ขยะไปทิ้งหมดเลยเห็นเต่า
ฮะ เห็นยัง
งู
งูอะไร
มันตกในอ่างคลองที่เขาเจ้าขุดมา
งูอะไรล่ะ
งูสิงไง ขึ้นไว้เขาเจ้าเรียกไม้ใกล้มันขึ้น พอแล้วขึ้นในใจว่า น้อง หมอใหญ่หนึ่งเด้เนาะ
อืม
<laughs>
เออ
มันเห็นไว้ครับ มันจะคุ้มครอง
อาปาก แซ่บปะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
มันไม่ยำหินนะพี่น้อง กระดูกกบ
ขอเห็นคอมเมนต์นะ
อืม
คอมเมนต์ว่าให้ลูกคอย
วางเลย
มานานี่จะเป็นหนักกว่าน้องเมฆ เวลาอยากจะนั่งยิ้มก็นั่งยิ้มอยากจะหัวเราะก็หัวเราะโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรวะจ๊ะ
อืม
กูอยากจะหัวเราะเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าอะไร หัวเราะภาษาบ้านมึงแหละไม่ต้องไป กระแดะเป็นภาษาประเทศอื่นหรอก สิเป็นอะไรก็สร้างลูกกูว่าแม่นลูกมึงมึงเป็นมาเลี้ยงซอยกูเอาวะ
เอาเป็นว่าเขาเสีย เขาเลี้ยงเองเขาเชื่อใจเขา คุณครูคุณหมอแค่นั้นแหละ คนอื่นก็ได้แล้วคนบอกกัน แต่คนเอาใจเบื้องไหนยังคิดเข้าใจมันหรอก อันนี้น้อยเขามีการพัฒนา
อยากจะหัวเราะก็หัวเราะ
เขาเรียนเขาเบิ่งมือถือ
แต่ยังหน่อยสู้กับได้ยินเสียงลูกกูหายแล้วกันล่ะ อืม
คนเท่าบางที่น้องเขาเล่นมือถือเขาเบิ่งช่วงมันตลกเขาก็หัว เบิ่งแต่มุมนั้น บ่เข้าใจ พอเจ้าของเบิ่งมือถือเบิ่งนั้นตลกคือหัวคนเดียวนะอยู่คนเดียว
อืม คือบอกว่ามึงเป็นบ้าเลย
อืม อืม คือว่าเจ้าของเป็นบ้าเนี่ย อืม บางที่เล็กน้อยไว้ซ้ำนี่เนี่ยเขาก็มีความ คิดไอ้ยังในหัวเขาที่เขาบ่รู้ว่าได้คิดถึงการ์ตูนที่มันตลกเขาก็หัวกันเลย
ขนาดผู้ใหญ่นี่ฮะ
อืม
บางเทื่อเฮานี่นั่งผู้เดียวเขาคือเรื่องนั้นจากหัวเฮายังหัว
อืม
คนน่ะมันบ่มีความเต็มร้อยในโตดอก
งาน
อืมถ้าสิมาจับผิดกันน่ะ
คือยังคอยเบิ่งอยู่ในเฟซบุ๊กเขาเจ้าแค่มาพ่อแย่นึงแล้วไปเดาดักงัวเนาะ คนนั่งเบิ่งไอ้คนเดียวก็หัวในห้อง น้ำมันก็ยังมาเจ้าเป็นบ้าบ่ก็มาเบิ่งอันนี้แน่นี่ดอกเอ้าให้ยางไก่ของบ่ อืม ผมยุ่งหัวตายไปมัน
เราบ่รู้เรื่อง
อืม
นั่งลง
น้ำมันเราบ่รู้เราว่าเขาเป็นบ้าเลย คนเรามันต้องเข้ามาสัมผัส เขามาเล่นน้ำในหัวใจ อืม เบิ่ง
การเขาบ่เอิ้นพ่อเอิ้นแม่อย่าว่าเขาบ่รู้เรื่องเขารู้บ่แหละผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่นะ
อืม
อย่ามาตัดสินว่า ไม่เรียกพ่อเรียกแม่
อืม
ว่าเขาบ่รู้เรื่อง เด็กน้อยสมัยนี้มันไม่อยากเอิ้นหรอก
คนผู้ใดสัมผัสกับมานานี่ก็เป็นน้องที่เอฟซีอ่ะ อันน้องอ้น แล้วเลยมันสัมผัสมานาแล้วก็ว่าอืม น้องมานาดีขึ้นเยอะ อืม ปล่อยคนอื่นตัดสิน คนที่เป็นวิจัยจริงอ่ะ
เขาเรียกคนดีนะ
อืม
คนที่เขาใส่ใจมอง เขาไม่มีอคติ
มันเจ้าว่าได้มาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมันเจ้าบ่เข้าใจมันข่อยหรอก
น้องเมฆค่ะ คือว่าค่ะ
อืม โอ้
ต้องพาไปหาหมอ
มันแม่นว่าเว้าเลยขนาดดีอีซีสาวเอฟซีแล้วก็ยังว่าเนี่ยเขาบอกแบบผู้ใหญ่เว้าเนาะ น้องเมฆนี่อาการต้องรักษาบุญแล้วว่า
อาการหนัก
อาการหนักคนหรอก อืม
หนักนี่คือบ่แม่นว่าเขาบ่รู้เรื่อง
รู้
เขารู้เรื่องแต่เขาสิหนักเวลา
ครับ อารมณ์รุนแรง
อารมณ์รุนแรงน้องเมฆค่ะ
อืม ผู้คนมาสัมผัสไอ้เพิ่น เพิ่นก็บอกให้ทั้งนั่งอ้วนกับข่อยยุ่มกันเนาะ ฟัง จากความที่เห็นเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะ ถ้าเด็กน้อยเขาพัฒนาได้พี่น้อง อืม ให้เวลาเขา
ไอ้สับอะ
อืม
กินข้าวบนถ้วยล่ะ
อืม
ว่าอาบน้ำไม่อาบน้ำให้
อืม เรื่องที่แล้วก็อย่างย่างเล่นกล้องพ่อก็แม่รู้ว่าพ่อแม่ถ่ายกล้องก็อย่างย่างไปจับไปคุยไปบายไปเกิน ก็เป็นนิดหน่อย อืม
มาหน้ามันจะมันเอิ้นแม่เอิ้นพ่อนะคุณครูคะ
อืม
คุณครูคะมันลืมอยู่โรงเรียนแม่นเขาบ่ฮู้จักหรอก
อืม
บ่แม่นเขาบ่ฮู้ว่าคนนี้คือพ่อคนนี้คือแม่ เขารู้ แต่เขาก็โตว่ามันคุณครู
อืม
อืม บัดบ่รู้ได้เวลานั่นเห็นน่ะ เวลามันอันนั้นกัดอันนี้กัดเดี๋ยวมันยังฮู้จักบอกข่อย มาม่ามดกัดอันนี้สัก
อืม
อืม มาตัดสินเขาบ่รู้เด้คนที่ตัดสินว่าลูกข่อยดีหรือบ่ดีคือข่อย
อืม
คือข่อยผู้อยู่นำ อืม คนอื่นนะเบิ่งนะมัน อย่ามาตัดสินว่าลูกข่อยบ่อันนี้ อันนั้นอันนี้นะ ผลประเมินของโรงเรียนคุณการตัดสินของเขา
อืม เล็กน้อยนะ สำอยู่น้ำพ่อแม่มันก็เป็นอย่างหนึ่ง ถ้ายุ่งคนอื่นยุ่งคนคู่เขาก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ถ้าการประเมินคนก็ต้องประเมินอยู่กับคนอื่น อืม ความแม่กับประเมินไม่ได้หรอก คนอื่นบอกจังแม่น คนอยู่เพิ่นมีความรับผิดชอบ การเลี้ยงเด็กน้อยที่ดีครับ
อาบน้ำไหมลูก
อืม
น้าอาบน้ำไหมคะ แม่อาบน้ำให้
โอเคไปหน่อย
หืม
มากินข้าวก่อนไหมเนาะ
จ้า
ครับ
สวัสดีค่ะ